สวัสดีครับ มื้อนี้มีเมนูกับแกล้มกับข้าวเด็ดๆมาฝากคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดต้มโคล้งพวงไข่เด้อครับ เฮ็ดง่ายๆแซ่บๆครับพี่น้อง หอมๆครับ ซดน้ำร้อนๆนี่ก็รองคอดีนะครับ มาเริ่มเฮ็ดกันเลยเด้อครับ นี่ครับไข่อ่อนเน้นๆครับพี่น้อง หกสิบห้าบาทเด้อนี่ครับ เครื่องก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกครับ ใบกะเพราครับ โหระพาจักหน่อย พริกแห้งนำเด้อครับ อันดับแรกเราก็สิคั่วพริกแห้งให้มันหอมก่อนครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องต้มเด้อครับ คั่วไฟให้มันหอมๆครับ จนเริ่มไหม้เกรียมพู้นนะครับ พอแต่ได้ที่แล้วเราก็เทใส่น้ำต้มไว้นะครับ ส่วนใบไหนที่มันดำเราก็ตักออกเด้อครับ หลังจากนั้นก็ตามด้วยมะขามเปียกครับพี่น้อง มะขามเปียกผมนี่ส้มแรงครับ ใส่หลายบ่ได้ เกลือจักหน่อยเด้อครับ ผงปรุงรสครับ ผงนัวครับ ต้มให้น้ำมันเดือดเลยเด้อครับ หลังจากนั้นก็เอาไข่อ่อนลงเลยครับ ระหว่างนี้ก็อย่าเพิ่งคนนะครับ ค่อยตักฟองออกครับพี่น้อง หลังจากนั้นก็ตามด้วยพริกที่เราคั่วไว้นะครับ คนคนให้มันเข้ากันแล้วก็ชิมเบิ่งเด้อครับ ปรุงรสเพิ่มได้ง่ายๆเด้อครับ ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง พอแต่ได้ที่แล้วเราก็ใส่ใบกะเพราใบโหระพาจักหน่อยเด้อครับ คนคนให้มันจม สุดท้ายก็มะนาวครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าแซ่บทีเด็ดแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็มาแซ่บมาจั๊วะนำกันคือเก่าล่ะครับ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อครับ มาแซ่บนำกันครับ